กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตาม yasothara นะคะ วันนี้ จะพาทุกท่านนะคะมาชม พืชผักสวนครัวนะคะที่คุณแม่ท่านได้ปลูกเอาไว้นะคะ พอเวลามาในทุกวันเนี่ยถึงได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีความจำเป็น แล้วก็สำคัญอย่างยิ่ง เพราะถือว่าเป็น เขาเรียกว่า <coughs> เป็นสถานที่ที่ให้อาหารแล้วก็ในช่วงที่เกิดเหตุปะทะกันเนี่ยนะคะ พอเวลาเราไปที่ตลาดหรือเราไปที่ไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยเวลาเขาไม่มีการขาย สิ่งของต่างๆอย่างเงี้ยเนาะเวลาเกิดความจำเป็นในช่วงข้าวยากหมากแพงหรือว่านู่นนี่นั่นที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำอาหารเลยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เราก็สามารถที่จะใช้พืชผักสวนครัวของเราเนี่ยนะคะในการประกอบอาหารได้ซึ่งตั้งแต่ yasothara มาอยู่ที่บ้านเนี่ย 4-5 วันเนี่ย นะคะก็มีทานพริกป่นกับผักสดผักลวกเนี่ยตลอดเลย ซึ่งถือว่าเป็นการ เรียกว่า detoxification ร่างกายด้วยนะคะเป็นการ detox ร่างกายเอาของที่เราเคยอยู่ในเมืองเคยกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอแล้วเรามาอยู่ใน ชนบทในบ้านเราเนี่ยเราก็พยายามกินผักสีเขียวที่ปลูกเองนะคะไม่ใช้สารพิษใดๆปลูกเองโดยธรรมชาติเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณแม่ท่านปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็คือเราเรียก อันนี้ว่า ผักขยงเนาะ ผักขยงนะคะเป็นภาษาลาวนะคะ ผักนี้นะคะสามารถทานสดได้ทานกับส้มตำได้นะคะและก็ถ้าจะอร่อยไปกว่านั้นนั่นก็คือ เรามีการแกงนะคะไม่ว่าแต่จะแกงปลาไม่ว่าแต่จะ แกงอ่อมใดๆต่างๆก็ตามนะคะก็สามารถที่จะใส่ ผักขยงนี้ได้เป็นการเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นหอมนั่นเองแต่ทุกวันนี้มีคนเขานิยมมาทานกับส้มตำเยอะนะคะทานผักสดเนี่ยทานเป็นแบบสดๆเลยนะคะ แล้วก็ชนิดที่2เนี่ยนะคะเป็นต้นหอม นะคะเป็นต้นหอมนะคะที่คุณแม่ท่านปลูกเอาไว้ท่านได้นำรถที่เสียแล้วเห็นไหม ท่านได้นำรถที่ขนพวกปูนพวกอะไรนะคะที่ว่ามันเขารั่วแล้วเนี่ยค่ะไม่สามารถใช้งานได้ ท่านก็นำมาเป็นภาชนะในการปลูกหอมนะคะโดยใช้มูลสัตว์นะคะแล้วก็ใส่แกลบนะคะลงไป ก็ทำให้เราได้ต้นหอมที่ งดงามนะคะอันนี้ คุณแม่บอกว่าปลูกง่ายมากนะคะแล้วก็ เราจะเจียวไข่นะคะ ทานแบบผักสดก็ได้นะคะหรือเวลาเราจะต้มยำทำแกงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะหอมเนี่ย ถือว่าเป็น ผักหรือพืชที่สามารถใส่ได้เกือบทุกชนิดเลยทีเดียวนะคะ ควรที่จะต้องมีนะคะ ควรที่จะต้องมีนะคะ ควรที่จะต้องปลูกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปได้เลยนะคะ